สวัสดีพี่น้องปองปายสบูสุคนนะครับโอ้เดินทางมาถึงแล้วครับ เข้ามาดูหน้างานนะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ โอ้นี่ประตูประตูมาติดแล้วครับ ทีมช่าง ติดตั้งประตูนะครับ เป็นประตูสแตนเลสนะครับ หนึ่งบานใหญ่นะครับ นัดทีมช่างมาแล้วครับให้มาเก็บงานนะครับให้มันเรียบร้อยนะครับ ยืดเยื้อไปนะครับฤดูฝน ก็ช่วงที่หยุดไปก็ฝนด้วย สวยงามนะครับ วันนี้อากาศก็ครึ้มๆนะครับโอ้สุดยอดเลย ไม่รู้ฝนจะมาหรือเปล่านะครับ นี่คือประตูด้าน ทางเข้านะครับ จะมีสองทางนะครับ เดี๋ยวจะไปดูประตูด้านนู้นอีก นะครับ ไปนะครับ ก็เป็นวัวญาติญาติ ญาติพี่น้องนะครับ เจ้าของบ้านเอาเข้ามาปล่อย กำจัดหญ้า หน่วยรบพิเศษกำจัดหญ้า จะพามาดูประตู ด้านอีกทางหนึ่งนะครับ ส่วนระแนงรั้ว เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ มาอัปเดตหน้างานครับ ให้พี่น้องได้ดูครับ นี่ก็คือประตูอีกด้านหนึ่งนะครับ เป็นประตูโครงเหล็กสีดำ ครับ สวยงาม เหล็กก็จะเป็นเหล็กสองนิ้วครึ่งคูณสี่นะครับ อย่างหนาเลยนะครับทำเป็นโครง แล้วก็ช่วงระบาย ช่วงที่เป็น ช่องว่างนี่ก็จะเป็นตะแกรงนะครับ อย่างดีนะครับ รอยเชื่อมทุกจุด ครับ ตรงนี้ก็จะมีร่อง ดีเลย ทางด้านนี้ก็จะเป็น ประตูเข้าออกอีกด้านหนึ่งนะครับเป็นประตูสำรอง ครับ ฝั่งนู้นก็ยังไถนานะครับ แถวนี้อุดมสมบูรณ์นะครับ ก็มีบางส่วนที่เสร็จเรียบร้อยแล้วบางส่วนก็ยัง ไถอยู่นะครับ ส่วนทีมงานของเราก็เหมือนเดิมสามคน มีพี่โทนนะครับพี่หมอ นะครับ ก็เหลือในส่วนที่เก็บ ใกล้จะเป็นคนบ้านนี้แล้วครับ เขาจำหน้าได้หมดแล้วนะครับ ส่วนเนื้องานก็จะทำการ เนี่ยครับ เนี่ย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 นะครับ ทำร่องน้ำนะครับจะทำการ ฉาบนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะทำการฉาบ จะทำเป็นสองสเต็ปนะครับเพื่อยึด รั้ว ตรงนี้ก็จะเป็น ท่อเมนสายไฟ ครับ ก็เป็นการทำงานที่ค่อนข้างจะลำบาก เพราะว่าฝนตกทุกวัน ตรงนี้ก็จะเป็นท่อ รางน้ำนะครับ นี่ นี่ก็จะเป็น ที่กั้นน้ำนะครับตรงนี้ก็จะนำดินมาถม ให้ได้ในระดับพื้น ได้ในระดับพื้นนะครับ ตัวนี้ฉาบเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนที่เรียบร้อยก็ ฉาบเสร็จรอปรับ พื้นด้านล่างนะครับให้น้ำไหลสะดวกนะครับ ช่องแคบก็จะใส่ เหล็กที่เหลือนะครับสี่นิ้ว ปล่อยลงไปนะครับ นี่วันงานวันนี้ก็จะทำการฉาบให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะทำเป็น กระฉาบขึ้นมา ทำเป็นพื้นไว้สำหรับ ตั้งกระถางต้นไม้ วันนี้พี่หมอ แข็งแรง จะทำอะไรพี่หมอ
ดำนา
ดำนาโอ้เป็นเกษตรกร
กันลังสันหลังของ
กระดูกสันหลังของเรา เสร็จยัง
เสร็จแล้ว ยังเหลือ
นาหรือคนเสร็จ
เฮ้ยนาสิ
นาเหรออ๋อ
ยังเหลืออีกหนึ่งทุ่ง
เหลืออีกทุ่งหนึ่งโอ้มันก็ยังไม่เสร็จแล้วเนาะ
เหลืออีกที่บ้าน
ที่มาทำก็คือเป็นทำเป็นผนังกั้นนะครับล็อก แผงรั้วนะครับเพราะว่าข้างบนเนี่ยจะเป็น เป็น slope ลงมานะครับเป็นส่วนที่สูงนะครับเวลาฝนตกมาเต็มๆเนี่ย ฝนตกแรงๆน้ำจะไหลบ่ามาเนี่ยครับปะทะกับกำแพงด้านหลังบ้าน ในส่วนนี้นะครับก็เลยต้อง ทำการ ก่อเป็นบล็อกล็อกไว้นะครับ เป็นกันชน พอแล้วไม่ต้องขุดสูงหรอกนะนะ เอาคู่มาออกเด้อ เนี่ยมาไว้พี่ก็ได้ พอหลับพอ ตัวที่โถนก็กำลัง
ตัวเก่าหรือตัวใหม่
เอาตัวเก่าแล้วครับตัวนะ
หล่นแล้วเนาะ
เออ กำลังผสมปูนนะครับ เอาครึ่งกระสอบกันบ่ โจน
ฮะ
ครึ่งกระสอบกันบ่
โอ้ ใช่หลายได้ก็ว่าครึ่ง
ใส่กระสอบนึงแล้วสะ โอเค นี่คือรายละเอียดงานนะครับนี่ น้ำจะไหล ทรายสังเกต ต้องปรับใหม่ต้องเทพื้น เป็นทาง ตรงนี้เทพื้นหมดนะครับ ก็เหลืองานเก็บ อย่างละเล็กละน้อยนะครับเก็บสีเก็บ เก็บสีลงรถ สีละแนงนะครับ ระแนงด้านหน้าก็ยังไม่ได้ทานะครับ ก็ต้องเก็บให้เสร็จนะครับ นี่คือรายละเอียดที่จะเข้ามา ทำงานนะครับ ซึ่ง ช่วงนี้ก็จะลำบากหน่อยนะครับเพราะว่าบรรยากาศครึ้ม เทพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉาบงานฉาบก็เรียบร้อยนะครับ ชั้นบนก็ไว้ตั้งกระถางต้นไม้นะครับ ยาวไปยาวไปเลย โอ้สุดยอด
มันเปลี่ยนมาดิ เออแล้ววันนี้ก็รอไป
นี่ ร่องน้ำ ตรงนี้จะเป็นที่ ล็อกกำแพงไว้นะครับ กัน มวลน้ำมาฝั่งนู้นนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ทีมช่างของเราก็เก็บของแล้วครับโอ้ยเก็บของนี่เร็วเลย เจ็ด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 เลยเก็บของนี่
งานที่ถนัด
เป็นงานถนัดเก็บของนี่เก็บของนี่ เรียบร้อยเลย ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกแรงใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับ มาอัปเดตหน้างานให้ดูนะครับว่าทำอะไรไปบ้างแล้ว นะครับ นี่คือวิธีการทำร่องน้ำของทีมช่าง สวัสดีครับ